วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดนิทรรศการแสดงผลงานการจัดการความรู้ของมหาวิทยาลัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SNRU KM Share and Learn สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่หอประชุมจามจุรีหนึ่ง โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดีกล่าวเปิดงาน และนางอมรรัตน์ตุ่นกลิ่น หัวหน้างานวิเคราะห์และงบประมาณ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนกล่าวรายงานภายในงานมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อการพัฒนามหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงาน เอส ดี จี จากนั้นเป็นการนำเสนอผลงานการจัดการความรู้ของ สิบสอง ส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัย มีองค์ความรู้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด องค์ความรู้ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์คณาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ และเดินขบวนพาเหรดนักกีฬา โดยมีผู้บริหารอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้าร่วมในขบวนพาเหรดที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ไปยังโรงยิมเนเซียมหลังเก่าในการจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้แบ่งออกเป็น สี่ คณะสีได้แก่ สีชมพู สีเขียว สีม่วง และสีน้ำเงิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เกิดความตื่นตัวในการออกกำลังกาย และเป็นการสร้างความสามัคคีภายในองค์กร
ฝั่งอธิการแพ้ไม่ธรรมดานะครับ
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐพล ฤทธิธรรม รองอธิการบดีเป็นประธานเปิดงาน จัดขึ้นที่ลานกิจกรรมเสริมความเป็นครูคณะครุศาสตร์ ภายในงานมีการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนวิถีธรรม กิจกรรมจากนักศึกษาคณะครุศาสตร์ทั้ง สิบสี่ สาขาวิชา กิจกรรมโชว์หุ่นยนต์ และการจัดแสดงงานศิลปะ ซึ่งมีเด็กๆที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก